Hello everybody สวัสดีค่ะสบายดีพี่น้อง Hello everyone how are you I'm fine thank you โอ้โห大家今日你出嚟做乜嘢？田雞仔，本來咧俾阿 Jennifer 出嚟啊， Jennifer 唔肯出嚟啊，我又炒佢魷魚噶啦，掂當啊！要佢出場啊嘛，佢唔肯出場啊，ก็จะก็จะไล่เจนนิเฟอร์ไปดาวอังคารเลยแล้วก็เจนนิเฟอร์ไม่ยอมออกมาค่ะพี่น้อง เล่นตัวเหลือเกินนะเจนนิเฟอร์เนี่ย ไม่ยอมออกมาจะส่งกลับไปดาวอังคารแล้วก็พี่น้อง กบน้อยเราออกมาเองเนี่ยหืม好勞氣啊大家阿เจนนิเฟอร์激死我啦唔肯出嚟啊，就送佢翻去火星噶啦，炒佢魷魚啊！佢唔肯出嚟啊！要睇咩食咩餸先出嚟喎，食食嗰啲泰國菜啊、อีสาน菜啊、寮國菜喎，唔肯出嚟喎。阿 Jenny 阿 Jennifer จะออกมาบอกมีอาหารอะไรให้กิน บอกว่ามีอาหารอีสานเจนนิเฟอร์ก็เลยไม่ออกครับท่านผู้ชม มีอาหารให้เจนนิเฟอร์กินเจนนิเฟอร์ไม่ชอบจ้า ก็เลยกบน้อยก็เลยออกมาเองจ้าพี่น้อง อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวจ้าเนี่ยข้าวเหนียวจ้ารอไม่ฟาน ก็มีลาบหมูจ้าพี่น้อง อันนี้ลาบหมูอันนี้คือลาบหมูเลยค่ะ ลาบหมูแซ่บๆจ้าพี่น้อง แล้วก็มีไก่อบเค็มปีกไก่อบเค็มค่ะ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง แล้วก็มีผักนี่แหละ有菜啦，有啊焗雞啦，焗雞翼同埋嗰啲ลาบหมู啊肉碎沙律，你食啦，好肚餓啊！我唔理佢啊，佢唔出嚟，我唔理佢噶啦。ไม่ออกก็ไม่ออกค่ะ <laughs> ไม่ยอมออกก็ไม่ออกไม่ต้องออกมาแล้วค่ะ ก็จะมากินข้าวละพี่น้อง หิวข้าวนึ่งร้อนๆเนี่ยยังอุ่นอยู่เลยจ้ะ กินข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง วันนี้กินอาหารอีสานด้วยจ้า นึกอยากกินข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ก็เลยทำลาบทำอะไรกินลาบหมูแซ่บๆพี่น้อง อืม เนี่ยมันต้องแซ่บจังสิ กินต้องกินให้มันอร่อยจ้ะพี่น้อง กินนะกินไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินจ้ะ 食啊，一定要好味啊，唔好味啊，千祈唔好食啊，嘥晒啲胃，係嘛？唔好食啲嘢嘥晒啲胃啦，食嚟做咩啊？
豬肉碎沙律好好正啊！大家好好味啊，好好食啊！ลาบหมูสุดยอดค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยทุกอย่างนะคะ วันนี้สุดยอดค่ะวันนี้ วันนี้อาหารสุดยอดไอเจนนิเฟอร์ไม่ชอบค่ะ เจนนิเฟอร์ไม่ชอบคุณนายลิลลี่ก็ไม่เอาค่ะ <laughs> เจนนิเฟอร์唔中意食嗰啲呢啲咪咪餸嘅寮國餸。ลิลลี่姐又話唔出嚟啊，又話唔要啦，冇西餐俾佢食啊！啊！呢班人啊，真係好麻煩，等佢炒佢魷魚啊，送佢返火星先得。ก็เรื่องมากเหลือเกินนะ คุณนายลิลลี่ก็ไม่กินอาหารอีสานค่ะ เจนนิเฟอร์ก็แล้วใหญ่เลยนะคะ ส่งกลับดาวอังคารทั้งหมดเลยค่ะ又要麻煩我自己出嚟啦，係嘛？你話啦，ทำไมต้องออกมาเองพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อาหารอีสานค่อยมัก ค่อยมักกินอาหารอีสานจะค่อยแซ่บค่อย ค่อยกินแซ่บจ้ะ ของมักนี่แล้วอาหารอีสาน เย็นนี้ก็จะเหลือข้าวเหนียวจะเหลือเอ่อเดี๋ยวจะไปอบไก่ให้ลูกสาวแล้วก็ลาบหมู เย็นนี้ลูกสาวเลิกงานก็จะมากินอาหารอีสานค่ะ ลูกสาวเห็นกระติบข้าวเหนียวนะลูกสาวบอกน่ารัก กินข้าวเหนียวได้ตั้งเยอะเนี่ย <laughs> กินข้าวเหนียวได้เยอะเพราะความน่ารักจ้ะ กระติบมันน่ารักไหมล่ะเนี่ย อย่างเงี้ย นะ ข้าวเหนียวนุ่มดีจังเลยจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวไทยนะถ้าข้าวเหนียวจีนมันจะแข็งจ้ะ เนี่ย อร่อยมากเลยจ้ะข้าวเหนียวนิ่มดี 食糯米飯啊，消化唔到噶，人哋食慣咗啊。啲泰國人啊、寮國人啊，食糯米飯嘅，食慣咗啊。佢有啲餸咧係同埋一齊糯米飯食咧係比較消化到。佢食嗰啲菜落去一齊飯啦，有啲餸啦係誒比較食落去一齊咧比較誒幫佢消化嘅，所以唔使驚啊大家。
中國人係唔食糯米飯啊，食嗰啲誒咩啊，炒糯米飯啫嘛。炒糯米飯咧好肥嘅，又肥又流啊！人人哋寮國人、泰國人唔中意食啊，即係好似你唔中意食嗰啲白糯米飯啦，係嘛？你要炒你先食啊嘛，係嘛？人要送嗰啲其他啲餸啊，咁樣先食到，食落去啦，好開胃，好好味㗎。你唔食你啊，你啊諗好多嘢啊，你唔食就，你啊呢樣嗰樣咁樣諗噶啦，係嘛？唔使諗噶，大家好簡單，好簡單，好容易，食得就食啦。如果食唔到，人哋自己會知噶啦。如果唔食得就，係嘛？啊，好味，แซ่บ โออิชิอีสาน food delicious โออิชิ Thai food โออิชิ 同埋一齊菜點會消化唔到啊？食你呢種肉都有菜有誒乾蔥啦，有芫茜有蔥啦，又酸又辣啊！我食雞翼先，ก็จะกินกินไก่ก่อนนะคะไก่นี่ไก่ไก่อบเค็มจ้ะพี่น้องทำมากินกับข้าวเหนียวจ้ะอืมมันเข้ากันจ้ะพี่น้องมันจะออกมันๆจ้ะมันก็จะกินได้เยอะนะ <laughs> ข่อยแซ่บข่อยพี่น้องกินแล้วมันก็แซ่บจังสี่ละมันกินได้หลาย อยากกินต้มแซ่บเครื่องในจ้า อยากกินต้มแซ่บเครื่องใน กินกับข้าวเหนียวเนาะ อืมมันเข้ากันดีพี่น้องไก่อบเค็ม มันจะออกมันๆเค็มๆเค็มหน่อยๆจะไม่เค็มมากจ้ะ อืมอร่อยทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยกินอันใดว่าแซ่บค่อยสิว่าแซ่บ ถ้าค่อยว่าบ่แซ่บค่อยสิบ่กินได้เพราะกินสองสามคำค่อยก็ถิ่มได้ล่ะ ก็อันไหนจะกินแบบ 如果邊樣好食我話好食，如果邊樣我覺得麻麻地唔好食咧，我食幾啖我就唔愛噶啦。我係咁噶，我唔會話強迫自己食噶。唔好味啊嘛，吞唔落啦咪先。點心好似點心咁樣啊，點心係好好食嘅點心，但係我又唔中意食，唔唔係話唔好食，點心係好食，但係我唔中意食，因為佢肥啊，同埋佢佢誒就咁食嘅喎，全部都係餸嘅，要誒好肥好流嗰啲嘢咧，要一齊送飯噶大家。就咁食啦，好肥啊嘛，嗰啲點心係嘛？所以我誒唔係咁中意食點心嘅，點心好食，唔係話唔好食。間唔中咧食下都冇所謂嘅，食得嘅。你要日日食都唔得啦，食唔到啦係咪？冇冇人佢日日都日日都走去飲茶啦，係咪先？โอ้ยอร่อยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยค่อยกินค่อยแซ่บค่อย อืม กินกับข้าวเหนียวมันเข้ากัน บอกมันมันเค็มๆหน่อยๆอร่อยขนาดนี้จะเอาขนาดไหนอีกใช่ไหมล่ะ ลาบมันก็อร่อยอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง ไก่อบเค็มมันก็อร่อยอยู่แล้วไปมากินข้าวหมดครึ่งกระติบแล้ว <laughs> ไอเจนนิเฟอร์หังเสกอ่ะ ไอเจนเจนนิเฟอร์อีเจนนิเฟอร์นะคะอีเจนนิเฟอร์นะคะไม่ยอมกินอาหารอีสานค่ะไม่ออกมาค่ะพี่น้องเอ้ย ไม่ออกมาก็ช่างเดี๋ยวค่อยออกเอง <laughs> 我話 Jennifer 啊，唔肯食呢啲呢啲餸啊，所以就唔出場啊。唔緊要啦，田雞仔自己出場啦，係嘛？佢又唔肯出嚟啦。作得就作， <laughs> 你理得我啊？ <laughs> 你理得我咁多？ <laughs> ไม่ต้องสนใจหรอกหรอกนะคะไอ้ไม่ต้องสนใจกบน้อยค่ะ เอาเรื่องเอาราวไม่ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> บางคนก็เลยว่าพูดเองเออเอง <laughs> พูดเป็นนิยายเนาะ พูดให้ทำให้มันเป็นนิยายจ้ะพี่น้อง <laughs> 你當故事咁聽下啦，就算啦，係咪？อืมแซ่บอีหลีเลยนะพี่น้อง กินข้าวจะหมดครึ่งกระติบแล้ว ยิ่งกินยิ่งแซ่บยิ่งยิ่งกินยิ่งมันจ้ะพี่น้อง ยิ่งกินยิ่งอร่อย อืม ทำไมไม่กินอาหารอีสานนั้นมันอร่อยมันแซ่บจ้ะพี่น้อง เอาแล้วนะเริ่มเหงื่อแตกแล้วนะ <laughs> 出晒汗แล้ว又今日又唔凍嘅，今日วันนี้มันไม่หนาวจ้ะพี่น้อง ใส่ใส่เสื้อมันก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว มันหน้าหนาวแล้วแต่ปีนี้มันไม่ค่อยหนาวจ้ะพี่น้องไม่รู้ อากาศมันเป็นอะไรของมัน今年唔知天氣啊，係咪濕濕地啊？天氣麻麻地。唉，凍天啊嘛，又唔覺得凍嘅喎。搞到我一路食一路啊，我啊着嗰啲咁嘅衫啊，暖啲嘅衫啊，一路食一路出汗啦，大家。
อืมแซ่บ ก็จะยัดข้าวเหนียวไว้ให้ลูกจ้า ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวกิโลหนึ่งอะ กิโลหนึ่งก็ใส่กระติบได้พอดีหนึ่งกระติบก็เกือบเกือบจะพูน แต่ได้กระติบหนึ่งแล้วเนี่ย ตัดไอ้ถุงร้อนเอามาลองไว้ค่ะเดี๋ยวมันจะติดกระติบแล้วมันมันล้างยากจ้ะพี่น้อง วันนั้นค่อยเอามาแล้วค่อยล้างกระติบแล้วทีนี้ค่อยใส่ไปก็ไม่ได้ใส่พลาสติกไง โอ้ยล้างเกือบตาย <laughs> มันติด ทีนี้เลยก็เลยเอาถุงร้อนตักถุงร้อนไป เอาไปรองกระติบจ้ะเอาไปรองตูดกระติบเอารองข้างๆข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดจ้า โอ้ยแซ่บหลายเนาะ ใครไม่อร่อยค่อยอร่อยผู้เดียวค่อย 邊個唔好味我自己好味。กินข้าวเหนียวคำใหญ่โพด กินคำน้อยๆอ่ะเขาไม่เป็นจ้ะ <laughs> เนี่ยปั้นน้อยๆอย่างนี้ปั้นปั้นไม่ค่อยจะเป็นนะกินไม่ค่อยจะเป็นนะคำน้อยๆ คนอีสานเขาจะกินคำน้อยๆใช่ไหมล่ะคนอีสานนะ ค่อยกับปั้นไม่ปั้นไม่ค่อยจะเป็นหรอกจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่อยากกิน เฮ็ดให้มันคือไปจังสั่นล่ะจ้ะ <laughs> เฮ็ดมันคือคือไปสั่นล่ะ กินอันนี้ก็อยากนึกอันอื่นจ้ะพี่น้อง อยากกินไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ อืมกินคำนี้ก็จะไปแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็กินอีกมื้อหนึ่ง กินข้าวเหนียวหมดไปครึ่งนึงเลยเห็นไหมนะ จะเหลือไว้ให้ลูกเนี่ย เดี๋ยวจะหมดซะก่อน เดี๋ยวทำเอาไว้ให้ลูกกินจ้า ลูกสาวเลิกงานก็จะกลับบ้านมากินข้าวจ้า กินแค่นี้ก็จะไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยกินอีกมื้อหนึ่งจ้ะ กินทีละน้อยละน้อย แต่กินหลายมื้อจ้ะพี่น้อง 嗱，食係咁多噶啦，要走噶啦，大家。我啊我晏啲啦，我晏啲咧再食過。เดี๋ยวจะกินอีกมื้อหนึ่งค่ะ เก็บไว้ก่อนค่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้เลยจ้า เอาเจ้าละแต่กาจอยกินนะ บ๊ายบาย。